ก็วันนี้ก็เป็นการปฏิบัตินะครับในเรื่องของการ ปราบปรามการลักลอบ ครับเดี๋ยวจะได้ยินนะฮะโอเค ครับสำหรับในวันนี้นะครับนะก็เป็นการ ปฏิบัติการนะครับนะของการบูรณาการร่วมกันนะครับในในส่วนของ ศูนย์ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะซึ่งมีท่านผบตรนะท่านกำกับดูแลนะครับนะและผม ได้รับมอบหมายนะครับนะแล้วก็ในส่วนของกรมกรมศุลกากรกรมสรรพสามิตนะครับนะซึ่งวันนี้ก็มี มี ท่านสรรพสามิตเรียกได้ว่าสรรพสามิตพื้นที่ก็คือหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่นะครับแล้วก็ท่านผอ สำนักนะครับของกรมศุลกากรนะครับนะก็ทำงานร่วมกันรวมถึงกองตำรวจน้ำนะครับ นะแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดก็มีท่านผู้ว่าการนะครับนะ นะ ก็บริการร่วมกันนะครับนะในเรื่องของพฤติกรรมนะครับก็ต้องกราบเรียนว่า วันนี้สถานการณ์ภาพรวมในเรื่องของการกระทำความผิดเกี่ยวกับการลักลอบ น้ำน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับโดยผิดกฎหมายนะครับเข้ามาในประเทศไทยนะทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเลนะครับนะวันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าสถานการณ์ก็มีหลายหลายส่วนด้วยกันในลักษณะรูปแบบการกระทำความผิดนะครับตั้งแต่เรื่องการ การส่งออกน้ำมันนะครับนะการลักลอบนำเข้าน้ำมันนะครับการ ส่งออกน้ำมันซึ่งไม่มีการส่งออกจริงแล้วก็มีการคืนภาษีขอคืนภาษีนะครับนะรวมถึงการเติมน้ำมันเรือนะซึ่งไม่มีการเติมเติมน้ำมันเรือที่ออกไปต่างประเทศนะครับซึ่งไม่มีการเติมอยู่จริงแล้วก็มีการขอคืนภาษีนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับนะรวมถึงการ ลักลอบจำหน่ายน้ำมันที่ไม่มีคุณภาพนะครับนำสารโซเวนต์ไปเติมบ้างนะครับนะแล้วปัจจุบันรูปแบบก็เปลี่ยนไปอีกนะครับเป็นการ เอาน้ำมันออกไปยังต่างประเทศนะครับโดยการเอาตั๋วน้ำมันเนี่ยนะไปจำหน่ายอีกทอดหนึ่งนะครับนะแล้วก็นำน้ำมันเนี่ยย้อนกลับเข้ามา จำหน่ายในประเทศไทยนะซึ่งไม่มีการส่งออกไปต่างประเทศอยู่จริงนะครับนะเพราะฉะนั้นรูปแบบเหล่านี้นะครับนะก็จะมีอยู่ สี่ห้า รูปแบบในเรื่องของการกระทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศไทยแต่สิ่งสำคัญนะครับนะเห็นได้ชัดเจนว่า ถ้าหากว่าไม่มีการปราบปรามอย่างจริงจังนะครับนะรัฐไทยนะครับจะสูญเสียรายได้ปีละหลายพันล้านบาทนะจากการจัดเก็บภาษีนะครับในส่วนของภาษีสรรพสามิตในส่วนของภาษีอากรในส่วนของอากรสรรพสามิตต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะท่านผบตรนะครับจึงได้สั่งการให้ผมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนะทำการตรวจสอบก็คือเรือโพสตาร์นะครับซึ่งเดินทางเข้ามาเมื่อวานในวันที่เก้านะครับนะจากประเทศสิงคโปร์ แล้วก็เดินทางเข้ามาพร้อมทั้งมีการสำแดงน้ำมันว่า มีเมทานอลนะครับเพียงอย่างเดียวแต่เมื่อเราตรวจสอบแล้วนะครับปรากฏว่า ในเรือเนี่ยมีทั้งเอทานอลแล้วก็มีทั้งน้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินเนี่ยประมาณเกือบห้าล้านนะเกือบห้าล้านลิตรนะครับส่วนในส่วนของเอทานอลนะครับประมาณ สี่แสนกว่าลิตรนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าเหล่านี้เป็นความผิดเรื่องการสำแดงเท็จทั้งสิ้นนะครับนะจึงได้ทำการตรวจยึดของกลางนะครับแล้วให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานทำการตรวจสอบนะในการที่ต่อท่อแล้วก็เอาน้ำมันเพื่อจะขึ้นบกนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ากระบวนการเหล่านี้ยังมีอยู่จริงนะครับแล้วก็ นำน้ำมันต่างๆเหล่านี้นะไปจำหน่ายตามปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็มีการผสมน้ำมันเหล่านี้เข้าไปนะครับเพื่อจะให้เป็นน้ำมันเบนซินของประเทศไทย แต่สิ่งสำคัญคืออะไรครับ รัฐไทยจะสูญเสียรายได้อย่างนี้นะครับ ปีละหลายพันล้านบาท เรือดังกล่าวเมื่อสอบถามนะครับบอกว่าถามว่าเอาแล้วน้ำมันที่ไม่ได้สำแดงเนี่ยจะเอาไปไหนนะครับก็บอกว่าจะเอาไปประเทศเวียดนามนะแต่จากการตรวจสอบพฤติกรรมนะครับของเรือนะครับคือเรือเนี่ยนะการตรวจจับเรือเนี่ยไม่ยากนะครับนะเพราะเรามีทั้งศูนย์ เอฟ เอ็ม ซี นะครับของประมงนะแล้วก็มีทั้งศรชลนะครับที่สามารถตรวจสอบเส้นทางเดินเรือได้นะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของเรือดังกล่าวนะครับนะ จากการเดินทางเนี่ยนะครับไม่เคยไปเวียดนามเลย นะมีแต่จากสิงคโปร์เข้าไทยถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครั้ง เพราะฉะนั้นที่จะบอกว่าจะเอาน้ำมันที่เหลือไปจำหน่ายที่เวียดนามนั้น ก็เป็นการให้การนะที่ไม่น่าจะมีอยู่จริงนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในส่วนของการบังคับใช้กฎหมายการดำเนินคดีนะครับนะก็จะดำเนินคดีทั้งในส่วนของพรบศุลกากรแล้วก็พรบสรรพสามิตนะครับแล้วก็จากนี้ก็จะไล่ต่อในส่วนเรื่อง ทางที่เก็บน้ำมันนะครับ